สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
สวัสดีครับ พบกับรายการ Class A นะครับ รายการที่มาตอบโจทย์ให้กับทุกปัญหาการเรียนของทุกคนในเวลาหนึ่งนาทีครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ พบกับวิชาการตลาดในเรื่องของ Rational Strategy ผมว่าชื่อนี้เนี่ยกลยุทธ์นี้คงคุ้นหูนักการตลาดหลาย ๆ คน เพราะว่าสามารถช่วยเพิ่มยอดขายให้กับบริษัทของเราได้ โอ้โห แหม่แต่ว่ามันมีวิธีการใช้ยังไงล่ะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้อาจารย์พรชนกนั้นมาช่วยตอบโจทย์ดีกว่าครับผม
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Class A กับอาจารย์พรชนกจากมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันกับวิชาการตลาดในหัวข้อเรื่อง การเพิ่มยอดขายโดยใช้ Rational Strategy Rational Strategy คืออะไรล่ะคะ คือการเพิ่มยอดขายโดยการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าของเรา อย่างเช่นการทำ innovation ให้เพิ่มมากขึ้น หรือทำ product ของเราให้แตกต่าง ยกตัวอย่างเช่น ทีวี มือถือ คอมพิวเตอร์ สินค้าเหล่านี้ใช้ innovation ค่อนข้างเยอะค่ะ นอกเหนือจากนั้นอย่าลืมการโฆษณาเพื่อทำให้คนรู้จักมูลค่าที่เราเพิ่มมากขึ้นเข้าไปด้วยนะคะ และอย่าลืมเพิ่มช่องทางการขายเพิ่มมากขึ้นทำให้เราสามารถสร้างยอดขายได้ระยะยาวค่ะ และนอกเหนือจากนั้นสิ่งที่ควรระวังคือ เราต้องควรระวังคู่แข่งของเราจะก๊อปปี้สินค้าของเราด้วยนะคะ แค่นี้แหละค่ะ เราก็สามารถเพิ่มยอดขายได้แล้วล่ะค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับกลยุทธ์ Rational Strategies นะครับผมบอกแล้วใช่ไหมล่ะว่าไม่ยากอย่างที่คิด แถมกลยุทธ์นี้นะครับยังน่าสนใจอีกด้วยตรงที่ว่าสามารถเพิ่มยอดขายได้นานพอสมควรเลยทีเดียว เอาเป็นว่านะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ชั่วโมงนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์พรชนกมากๆนะครับที่มาช่วยตอบโจทย์ให้กับวิชาการตลาด ชั่วโมงหน้านะครับจะมีอาจารย์คนไหนมาตอบโจทย์อีก ติดตามชมได้ใน Class A ครับ
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ